ผัวเมียไม่ยอมเผาไร่อ้อย แรงงานหนีเกลี้ยง ทนทำกันเอง หวังลดมลพิษ ชาวเน็ตแห่ชื่นชม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกสอง นายประเสริฐแก้วพิพรม อายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ด หมู่ สี่ บ้านทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น และภรรยากำลังช่วยกันตัดอ้อยในไร่ของตัวเองกว่า สิบ ไร่ เนื่องจากหาจ้างแรงงานมาตัดอ้อยในไร่ไม่ได้ เพราะไม่ยอมจุดไฟเผาอ้อยของตัวเองนายประเสริฐกล่าวว่าตนได้ติดตามข่าวทำให้ทราบว่าการตัดอ้อยได้สร้างมลพิษทางอากาศเป็นอย่างมาก จึงปฏิบัติตามและการที่ไม่ยอมเผาอ้อย จึงจำเป็นต้องตัดเอง เนื่องจากหาแรงงานไม่ได้ เพราะแรงงานส่วนใหญ่ไม่รับจ้าง อ้างว่าตัดยากเพราะต้องฝ่าดงใบอ้อยเข้าไป เกิดอาการคันตามผิวหนังร่างกาย ถูกใบอ้อยบาดมือ และใช้เวลานานกว่าการตัดอ้อยที่ถูกเผา ค่าจ้างตัดอ้อยที่เผา และอ้อยที่ไม่ได้เผา ค่าจ้างแตกต่างกันคือ อ้อยที่ถูกไฟเผากองละ สี่สิบ ต้น ได้ค่าจ้าง สาม บาท ส่วนอ้อยที่ไม่เผากองละ สิบห้า ต้น ค่าจ้าง สาม บาทเช่นกันแต่แรงงานต้องการให้เผาอยู่ดี เพราะตัดเร็วกว่าอ้อยที่ไม่ได้เผา เมื่อนำไปขายโรงงาน อ้อยที่ถูกเผาก็จะถูกหักเงินตันละ สามสิบ บาท แต่อ้อยที่ไม่เผารับเงินราคาเต็ม เมื่อหาแรงงานตัดอ้อยไม่ได้ จึงช่วยกันตัดเองไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ไปได้หลายไร่แล้ว นายประเสริฐกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ